ถ้าช่วงนี้คุณเจอปัญหาที่มันทุกข์ใจแล้วก็ทุกข์กาย และทำให้คุณติดอยู่ในลูปนรกแบบเดิมๆที่ทำให้คุณทุกข์อยู่ นะคะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร เพราะว่าช่วงนี้กำลังก้าวเข้าสู่ ที่ไหวย้ำเสมอเลยค่ะว่ากำลังก้าวเข้าสู่ Lion Gateway นะคะ วันที่ 8 เดือน 8 ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย หนักทุกข์ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ ต้องตัดสินใจค่ะ เพราะว่าพวกเรากำลังเดินทาง ในเส้นช่วงเวลาชีวิตที่สำคัญมากๆ เพราะคุณกำลังอยู่ในช่วงไทม์ไลน์หรือเส้นชีวิตเก่า ที่มันฉุดรั้งคุณที่มันเหนี่ยวรั้งคุณ ที่ทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นคนเดิมค่ะ และคุณก็ไปดึงดูดสถานการณ์แบบเดิมเข้ามาซ้ำๆซ้ำๆต่อเนื่อง และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์อยู่ ส่วนอีก step หนึ่ง คือผ่านช่วงเวลานี้ ถ้าคุณผ่านไปได้ มันจะทำให้คุณเกิด new version ค่ะ ในเส้นไทม์ไลน์ใหม่ ชีวิตใหม่ค่ะ มันจะพาคุณไปสู่ step ใหม่หรือ new version ในชีวิตคุณ ดังนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ที่คุณต้องตัดสินใจค่ะทุกคน ว่าคุณจะตัดสินใจใช้ชีวิตแบบเดิม old version หรือตัดสินใจว่าฉันไม่เอาแล้ว และก้าวเข้าไปสู่ new version ตัวตนใหม่ เพราะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น คุณเป็นคนเสกขึ้นมาทั้งหมดค่ะในชีวิตนี้ ดังนั้นแบบเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคน ถ้าช่วงนี้มันอาจจะหนักเหนื่อย ท้อทุกข์ ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว พวกเราหลายๆคนที่เป็นมนุษย์นี้ก็เจอในสภาวะนี้เช่นเดียวกัน สิ่งที่เราต้องทำคือตัดสินใจค่ะ ว่าฉันจะไม่จมทุกข์แบบเดิม จมอยู่ในลูปแบบเดิม จมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแบบเดิม จมอยู่ในงานที่ไม่ได้รักแบบเดิม หรือการเป็นหนี้แบบเดิม ไม่เอาแล้ว และตัดสินใจทำทั้งๆที่มันจะกลัว มันจะไม่มั่นใจ มันจะไม่แน่ใจ ทำทั้งๆที่ใครบางคนยังบ่นคุณยังไม่เชื่อคุณ ว่าคุณจะทำได้ คนเดียว ที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านเส้นเวลานี้คือตัวคุณค่ะ ตัดสินใจ ดังนั้นนะคะ วันนี้หวายจะเอามันตราหรือ affirmation มาให้กับพวกเราทุกคน ทุกๆครั้งที่มีความกลัว ความไม่มั่นใจเกิดขึ้น นี่คือมันตราที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองนิ่งๆ สามารถเอามือนะคะ มาจับที่หัวใจนี้ และบอกกับตัวเองค่ะว่าฉันอนุญาตปลดปล่อยทุกๆความกลัว ความลังเลสงสัยออกไป Creator พระเจ้า พระผู้สร้าง จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงส่งพลังของความมั่นคงจากภายใน ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นอย่างไรก็ตาม ไม่รู้ว่าอะไรคือ how to หนทางที่จะไปถึง ฉันมั่นใจในทุกๆก้าวที่ฉันเดิน เพราะฉันมั่นคงจากภายใน ดังนั้นช่วงเวลานี้สำคัญที่สุดค่ะ กลับมาอยู่กับตัวเอง นิ่งเงียบ และพูดกับตัวเอง เพิ่มพลังความมั่นคงจากภายใน และไปกล่าวดิ้งบ่อยๆนะคะ บนสนามหญ้าบนพื้นดิน ยิ่งจะช่วยทำให้คุณค่ะ เคลียร์พลังงานลบ และเพิ่มพลังความมั่นใจเข้าไปในสนามพลังงานนี้ เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนมากๆ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ พร้อมรับกับชุดข้อมูลนี้ เพราะมันไม่บังเอิญค่ะ ทำไมเราถึงมาดูวิดีโอนี้ พิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะว่าฉันมั่นคงจากภายในค่ะ ยาวหน่อยแต่ anchor มันพิมพ์และรู้สึกถึงความมั่นคงจากภายใน ไปต่อเลือกชีวิตใหม่พร้อมๆกันด้วยตัวคุณเองค่ะ